ไอ้ทรงวิทย์มึงตาย
บ้านนี้เมืองนี้มันต้องเป็นของกู
เจ้าน้องแสนเมือง บดียังอย่างอี้ ปล่อย ปล่อยอ้าย
นางเป็ด มันต้องอู้นะ
เจ้าน้อง บ้านนี้เมืองนี้ เป็นของเจ้าล่าแล้ว ปล่อยอ้าย
ถ้าบ้านนี้เมืองนี้ เป็นของเจ้าลาแล้ว มึงอย่าอยู่เลย
เชื่อน้องหรือยัง ที่น้องสัญญา ว่าน้องรักชีวิตพี่สูตร มากกว่าชีวิตของน้องเอง
พี่เชื่อฟองฟ้า พี่เชื่อมาตลอดฟองฟ้า พี่ขอบใจ แล้วก็ขอโทษนะ
รักน้องสักนิดได้ไหม รักน้องมาปลอมก็ได้ รักน้องหลอกๆ ให้น้องได้ยิน คำที่พี่สูจะบอกรักน้อง ก่อนที่น้องจะจากโลกนี้ไป
พี่รักเธอมาตลอดฟองฟ้า และพี่จะรักตลอดไป
ขอบคุณนะคะ น้องจะไปรอพี่ศูนย์ ให้พี่ศูนย์มาบอกรักน้อง ในชาติหน้านะคะ
ฟ้า ฟองฟ้า
เจ้าน้องแสนเมือง เจ้า
กูไม่ใช่น้องมึง ไป แล้วกู ก็จะขอจองล้างจองผ่านมึง กูชาติไป
ไอ้บอกเคยคิดว่าน้องเป็นคนอื่น น้องเป็นน้องของไอ้แสนเมือง แสนเมือง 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 ฟองฟ้า ฟองฟ้า ชาติหน้า เกิดเป็นพ่อลูกกันนะฟองฟ้า
BUGABOOINTER